การเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร ไม่มีอาชีพเสริมหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว ปัญหาขาดแคลนความรู้เรื่องการจัดการบริหารด้านแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ขาดแคลนแหล่งน้ำใหม่ และการปรับปรุงแหล่งกักเก็บน้ำเดิม
รากฐานของพี่น้องเกษตรกร นั้น กระบวนการต้องกราบขออนุญาตรับทราบนโยบายแนวทางการปฏิบัติจาก
ต้อง ตระหนักในเรื่องนี้ด้วยครับประเด็นเรื่องยาเสพติดคง คงมีเท่านี้นะครับเพราะว่าท่านท่านนายอำเภอท่านก็ได้ ทำอย่างดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับข้อมูลอะไรต่างๆที่ทางกระทรวง ผลิตหรือแหล่งค้าขนาดใหญ่นะครับ แต่ว่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่งก็ได้กำหนดมาตรการต่างๆมานะฮะ แล้วก็เชิญทั้ง ในอำเภอทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้กำกับ
ชุมแห่งนี้ครั้ง รับผู้แทนพระองค์ ทูลกระหม่อมหญิงใหญ่ที่ ได้ เป็นผู้แทนมาเคยเคยมาที่แม่ทะเนี่ย มาเมินจะได้แต่นั้นเนาะมาเมิน สามสิบสามปีที่แล้วอ่ะ
เรื่องสองในเรื่องของปัญหาเรื่องยาเสพติด ผมจะสังเกตได้ว่าเยาวชนคนแม่ทะเนี่ยบางทีเที่ยงคืนตีสามช่วงดึกๆนะฮะผมนี่ชอบกลับดึกตีสามตีสี่เนี่ยเสรีภาพตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ก่อให้เกิด ก่อให้เกิดปัญหายาเสพติดได้ก็อยากจะฝากท่านว่าทำอย่างไร
ขอบคุณครับ ผมเป็นห่วงนะครับในในเรื่องนี้เนี่ยเป็นห่วงจริงๆเพราะว่าท่านอย่างนี้นะครับ พิษภัยมันก็จะตามมานะครับตั้งแต่ชั่วลูกชั่วหลานทางโดยท่านนายกเนี่ยได้เชิญผมไปประชุมที่ ก็เข้าใจว่าคงจะมีทุกหมู่บ้านนะในอำเภอ มีครบแล้วนะครับ เรียนท่านนายอำเภอ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักครับ ให้นโยบายว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดกับผู้ผู้บังคับการตำรวจภูธร ต้องทำงานเป็นคู่แฝด ก็พยายามที่จะไปพบกับทุกๆอำเภอนะครับซึ่ง ไม่สนับสนุนก็คือเรื่องเรื่องค่าตัดตอนหรือต่างๆ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันแบ่งการปกครองออกเพื่อการเกษตร สี่ ด้านบริหารจัดการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาคุณกระทำผิดตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีการจับกุมผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่อง
ครับ ก็ ของ องค์กรสิทธิ์ต่างๆมากนะฮะ เพราะนั้นท่านต้องระมัดระวังนะครับ คือเรื่องวิสามัญเรื่องอะไรต่างๆมันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าต้องอยู่ในลักษณะที่เป็นการป้องกันตัวนะครับ